วันทูที่เฮิร์บ
ไปดึงสิยกอันดับเอาทุกคนสาวๆเพิ่นเฮงอ้าว แห้งๆทั้งหมดเลยทุกคนเอ้ย สาวสีผ้านี่กล้ามซ้ำแหนซ้ำแหนนี่ทุกคน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ทักทายสบายดีจ้าทุกคนมื้อนี้เฮากะ
ฮัลโหลสบายดีทุกคนแห่งน้อยสาวผู้ไทยเด้อ
มื้อนี้เฮากะสิลงมาเบิ่ง
เฮ้ยสาววีใส่ซิ่ง
โหด้วยกัน
สาว
เรียกวีใส่ซิ่ง
กูก็มีน้อยร้อยข้อนะคะ
ๆซ้อมเฮอนะทุกคน
ทุกคน
มีน้อยร้อยลีลาเนาะร้อยลีลา
โอ้ สองนี่ละ
นี่ทุกคน
ฉัน
นักสีพายก็ลงมาสองคนเนาะเออ
สองคนหัวท้ายจบ
โทท้ายจบเนาะซันอยู่กลาง
อีเมลอนอีเมลอนเมลอนน้องต้องแท้
สบายดีทุกคนวันนี้ทำก็ลงมาพายเฮอกับ
แบบเลยปีนี้นะ ขันเงินงามนะ
ต้อง สาวโพน ขันเงินที่มันเป็นมีโบนะบอก
สีผู้ไทยบ้านนาจ้าทุกคน นี่สาวๆอันนักสีพายของเฮาก็ลงมาแล้วเนาะทุกคน เกือบสิครบเนาะยังมีครบบ่เฮ้ย
ล่มซื้อๆเจ้าบ่ได้ครบ
<laughs> ลมซื่อๆเนาะบ่ได้ครบ
แสบนะคุณ
สิบสอง
เดี๋ยวหลังเลยเป็นแบบนี้
เจ็ดคนอีมือจ้ะ
สาวล้านลา
ลันลา
สาวเค้กน้อย แล้วก็
โอ้ยใครถอนตัวก็ไม่ได้และที่เฮาตอนนี้
สาวผ่านหรือว่าสาวแหงม
คนงาม
เป็นแค่คนเดียว
เนาะทุกคน <laughs> แล้วก็สาววิรดา
วีระดาได้ซื้อไหม
มิลิดาโอ
แล้วก็
ดาริกาเฮ้ย
ได้ซื้อไหม
สาวไอนา แล้วก็สาวคนเฮ้ยวะ <laughs> สาวมุ้ยบีเมนสาว
สองมือ แต่พี่สมัยเพชรสมัย
เพชรน้องมุ้ย โอ้ยเรียกเรียกไปเถอะกูเขาจะเรียกอี
เพชรสมัยเนาะจ้าบอคิดว่า มุ้ย
อันนั้นนะ
เมยี่
คิดว่ามุ้ยกับจุกแล้วมันลมเดียว
อันนี้นะซื้อแพนเค้กอันนี้นะซื้อแพนด้าแพนด้าน้องแพนเค้ก
แพนด้า
อันอัน
แพนด้าจ้า
อันนั้นน้องแพนด้าบุญพาเลิงนะจ๊ะ
แพนเค้กพี่สาวของคุณแพนด้าค่ะ
บุญพาเลิงเนาะแพนด้าบุญพาเลิง
กูเมยสู่ไม่พายยายโมนั่นนะเมย
อันนี้คือแพนเค้ก
มาโหมือกูน้ำลายแล้ว
เอ้ยของน้องแพนด้า
กดลงคำเลิกอ่ะ
แต่บอกเขาว่าสาวน้องเค้ก
งิดนะนี่
หออีแต๋วแตะแล้วทุกคน
เป็นลูกสลา ฮะ
หออีแต๋วแตะก็เลยมาอยู่ในโมนี้แพนเค้กกับแพนด้าเนาะ
เราสู่บันเวกนะร้องพร้อมมีพร้อมเดียวไปผัดเคเซอร์ก่อนนะฮะ
อีเมลอน
มือ
มันราคาไม่ใช่เขาเลยมีพง
มีพร้อมกันคือทีมเขานะมีเวิร์กก็ปีแล้ว
มาเด้อทุกคนมาพายเรือน้ำดี
เขามีหน้า
มาไปกับสาวเค้กน้อย
ติดตามช่องเบาเพื่อดีหลายๆเด้อ
แล้วก็มีมันติ้งต้อง
วันดีเท่าเลยว่าเฮ้ยเซาซี่บ่เซาซี่เซาหก
ที่เลิก เจ้าน้อยกับ
วันที่สิบปลาย
เซาซี่เซาห้า
สองห้าเนี้ยจะน้อยกูก็ลง
ห้าหก แต่ห้าต้องไปวันที่เซาซี่
กับรถ
เซาห้าเซาหก
บ้านบ้าน
ห้าหก
เจอกันที่
เฮานี่กะ
น้องสาวใหญ่เมืองอาสะพรแขวงสวรรณเขตจ้ะทุก
เออ กูจะว่า
แมนจ้า
คนให้ทุกคนที่
อย่าลืมมาส้มมาเซเนาะทุกคนพลยูเคอร์กะ
บ้านเฮานี่ก็จะน่าก็ได้ไปแต่ผู้หญิงผู้ชายก็ไม่ได้ไป มันก็เอาโต้ไม้ว่า
อยู่เคยอยู่ไก่กับมาเซ่ก็ได้ทุกคน
จ้า
ผู้ชายน่าจะพร้อมเพลงเอกหน้าเดียวลงมาซ้อมคือว่ามีแต่
นี่เฮอที่ฮาซิซอฟก็เฮอนี่แหละทุกคนเอ้ยแต่ดิกน้อยเต็มอยู่
เอาน้อยก็มั่นก็ปกติมัน
น้ำเซก็แห้งแล้วทุกคน เจอน้อยเดียวเนาะ ตอนนี้ก็กาสาวๆกำลังลงทุกคน
ได้สองอัน
นี่
มีมองไว้โทรศัพท์ มาจ้าทุกคน
เขาไม่ได้ซึ่งอะไร
มามา มันหมดเท่านี้ได้คนแล้ว
ดูที่ตู้เย็นลงได้มันนี่นะ
เอา
สองร่อง คาบาซ่าขันละห้าวละสวย
เอ็ดขันละ ปลาโทรศัพท์เสื้อบาทนี่ขันอยู่เลย
ฟ้าไว้น้ำมันนี้เลย
อะไรพ่อแม่แม่
ฟ้าไว้น้ำผู้บ่าวนะ
ก่อนแล้วไม่เอา
กระคนกระตูเพียนนี่ครบ
อะไรนะ
เด้ฟ้าน้ำมันนั้น
ถ้าน้ำแล้วก็ลงแล้ววะ
มาเงินเลยมาเงินอยู่พวก
ถ้าน้ำแล้วเฮ็ดเลย
เอามามันจะไปเลย
เอได้ คือมาตีกับเขา
เป็น
ขึ้นมาเธอได้เปิบถอยมา
มันเฮ็ดแท้กูมันไม่ได้เฮ็ดแท้มึง
กูบ่โหหน้ารถมือแรงคือเอ็ดแนวนี้นะ
โอ้นั่นเลิศ
มา กูบ่โหหน้าคืนนี้นะ
นะกูย่างก่อนมันเฮ้ย มันจางชุกกูจุ่มย้ำน้องเดียวมา หัวหน้า
ไปเลยป้ากู
ได้เรื่องขนาด อันสุเพนไปใจหน้าเลิศเดี๋ยวคืนนี้นะไป
เอามาเลยแม่จ้า
ตอนนี้ซุ่มห้าวกับสียางไปขึ้นเฮออยู่พุ่นแล้วทุกคนเอง
โลค่ะ
เพราะว่าผู้ชายเขาเอาเฮอขึ้นเทิงเนาะ
เกือบคอยไปซ้ายคอยจอดอยู่นี่เขาโหง
ไปจ้าทุกคน
งานดอกมัน
ค่ะ
อันนี้
เราไปพายเรือเนาะมื้อนี้
อ่าตอนนี้กับสียางขึ้นเฮอ
ยมมาพูด ถ่ายงามๆเด้อ
สู้ๆจ้า
เฮ้ยถ่ายงามๆพอได้ตู่เดี๋ยวตัวจะโพสจะหลุด
<laughs>
ทำเลย
ตึงซ้าย
มันสายเหรอ
สู่เมียอ้อยที่น้ำนี่
โอ้ยโอ้ย
อ่า
จะรอดได้
ทำไม่พายเออเดี๋ยวกินไม่พาย
โยโย่
อู้ย่อน้ำช่วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งเด้อทุกคนสาวเค้กเบานะครับสิกินไม่พ่าย
ลงมันเองกินใบหนึ่งจ้ะ พระเจ้าลงมันเองกินใบหนึ่ง
ประกอบเด็กกินไปว่านผู้ที่เฮิบ
ตอนนี้ก็สิยกอานับเอาทุกคนสาวๆเป็นเฮ็ดอ้าว แห้งๆทั้งหมดเลยทุกคนเอ่ย
ห้ามเกิดมาเป็นคือ
สาวสีพายนี่กล้ามซ้ำแหนซ้ำแหนนี่ทุกคน
การจำ เบื้องซ้ายนะมีแต่ซองสเป๊ะ
จ้า
สองเป๊ะเบื้องซ้ายแค่ขวา
แล้วเราก็จะพายเบื้องซ้ายให้ขึ้นไปขึ้นไป
โอ้เพื่อจังมีมา
เร็วขึ้นแล้วขึ้นขาย
มันเป็นเป็นแม่เย้าแม่เฮิร์
ไม่ยากไม่เฮ้ย
ตอนนี้ก็สิขึ้นก็ทุกคน
น้ำมันซึ่งได้อยู่หนองสาน้ำมันไม่ได้ไหล
ป้าป้าไปแม่ ถ่ายเบื้องซ้ายนะแผ่นหน้าเด้อ
โอ้ยโอ้ย
เมื่อก่อนแล้วเบื้องซ้าย
เสียวแห้งทุกคน
โย่ โอ้
โอ้ย
โอ้จะน้ำ ตายแล้วเลยนะรู้สึก จะพายไว้เด้อ เด้อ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 
เสียว
จะพายที่เป็นมาน้องช่องหน่อย มันจะพากูเข้าเออไม่พาย
ขนาดเบิ้ง
มันเลย
โอ้ย
มันเย่งทั้งนั้นนะ เย่งผู้ชายแฮมันยิงเช้าเดียวเลย พอพี่ทางนั้นค่ะก็ฮะ
เงียบเงียบเงียบ
อย่าออกแห้งไม่เฮ้ย
โอ้ยาวเดี๋ยวว่า หลายเรื่อง
ตอนนี้ก็กำลังขึ้นทุกคน
ปีเดียวลงเฮ้อได้
ขึ้นไปเพิ่มคนหรอ
ไม่ไปมันนี่นี่มันโหด
ถ้าให้มันชุดนอกไปแม่ ผมพี่น่ะ
โอ้ย
เฮ้ยอย่าพลาดพี่นะ
เกือบเพอข้ามทุกคน
นะ
โอ้ย
นักใช้มีแต่ผู้ชายนะมืดสาย
ตกใจเสียวเสียว
สายก้อนพอดี
เบาเบาเอาเออนะ
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่
ทำไมมัน
ห้า
เฮ้ย
หก
สละให้เล็กน้อยนะ
เจ็ด แปด
จะเป็นน้องอื่นแล้วก็ที
เก้า หนึ่ง หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง
มันก็เริ่มเลยนะ ไม่ไม่ยากเลยค่ะ นี่ก็เริ่ม
เอ้า
แล้วก่อนถ่ายก่อน โอ้โหมันไม่เคยงง โอ้มันใช้ไม่ใช่ทั้งหมด ก่อนอยากผ่าน อย่าไปโทษเบื้องนั้นเบื้องนี้เลยเราทำโตไม่ตรงกันค่ะ
เมื่อเช้าแง่เมืองขวาเมื่อแรกแง่เมืองซ้าย
สิเป็นเท่านี้
เห็นแล้ว ก่อนมาคุยเบื้องเลิกก่อนพอเฮอลงเลย ลงลง
หรือว่ามันหนักกูประสงค์ หรือว่ามันจะหนักซะเนาะ
จะ
น้ำคือเต็มเหือเลย
เนื้อเอ้ยเล็บ
อันน้ำอ่ะ
นิ่งนิ่ง
เฮ้ยมันได้สองร่อง นี่สองร่อง นี่ละร่องนี่
เอาลงมาน้ำเลิกแล้วก็สู่
ดูไป
หนอมาแก้ขามันไปดำนะ
พ่อเห็นนั้นชมชมตุ๊กแล้วไอ้ผู้หญิงเดี๋ยวที่ยังผม
มือกองอะสิ พ่อคือยมทูต
เมื่อเฮ้ย เจอไหม พอแล้วนะ พอแล้วพอแล้วพอแล้ว เลิกลายกัน อุ้ยพออีเมล
อือ
ว่าผมไม่เด้อ อย่าพิมพ์ไร
คอยโป่งเดเดอร์ต่ำทิมโรเดอร์
นะ
มาเฮินผู้ไทยคลิปอยู่นะยางลงเอา
โซ่กล้องรีวิว เป็นไรเหรอคะ เป็นไรไม่เข้าหมออันกล้องให้เธอ
ไม่ได้ไม่ได้
เบิ้งท้ายย่อมจำนวนถ้าเบิ้ง
ขนาดที่เราเรียนยังเตี๋ยวสักนี้แล้ว
นะอ่ะ
เบิ่งชื่อเบิ่งชื่อมันจะไปเพลงนะเฮ้ย
หัวใจอยู่ปลายตีนเลยทุกคนเอ่ย
บ้านเราไม่มีผู้ชายเขาไม่ต้องถามหาเขายกมาแล้ว เขายกเลิกไปแล้ว
ใช่วิลงมันนะมัน
นี่
เบิ้งช่องให้เรา
มีแต่กระเทยนะทุกคนมีกระเทย
คือไปชุ่มละลายไหม เราจะซุ่มมีแต่ผู้ชาย
ไปเลย
เดี๋ยวในท้ายขึ้นแล้วนะ
สี่
ห้า หกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้โอ้
ไปไป
งัดไปได้เหรอพูด
โจ โจ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโยกตัวอีก หนึ่ง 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 สอง สาม
สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหก หก เจ็ด
โอ้โหบ้า
แปด ช่วยมือ
บอซึ่งบอซึ่งไปเลย
มันนี่ติ้งตอง
ตอนนี้ก็ได้รอบหนึ่งแล้วทุกคน เกือบเป็นอึ่งเกือบเพิกคำโกโห เฮงซ้ายเฮงขวาอยู่ ยังได้ เอ้า เดี๋ยวมาทูดจ้าโอ้ยไม่แล้ว
ตัวสีลง ตัวสีลง
เมื่อก่อนมันพายน้ำมูอยู่วะนะ
ฮะ
ลงไอ้พี่ละ
เมื่อก่อนมันลง
ยัง
ลงไอ้พี่ละ
กูนะลงให้เพิ่ง
ลงเอาเว้ยเฮ้ยนะ
ย่าน
ยานพี่ละ
ย่านมันคำ
อย่าโทรศัพท์
ตอนนี้ค่อยกันลงเลยนะทุกคน ไปสาวๆก็ขึ้นต่ออีกรอบหนึ่งเนาะ มาสิคำเลย
ที่กับสุภาพได้สุภาพได้
ไม่ถ่ายสุดรอ ตอนนี้ห้าวกับสีลงไปอาบน้ำ นี่ นี่ถ่ายร้านนะทุกคนในสีเลิกๆเนี่ย
ที่กูกระล้างอยู่
หนาวหนาวหนาวทุกคน เริ่มหนาวแล้วเนาะนี่ก็เดินซีบแล้วเนาะทุกคน เคยซีฮอตยามหนาวแล้ว เขาดังไฟอยู่ถึง เริ่มมาแล้วทุกคนจะน่าจะขึ้นเนาะ เขาขึ้นพร้อมข่าวสาวิแล้วก็เสาเค้กหน่อย เพราะว่าเขายังลงไฟเฮยอยู่หลุมพุ อาบน้ำอีบ่เฮ้ย อาบน้ำอีบ่
หนาวแล้วเฮ้ยหนาวแล้วตอนนี้จะลึกแล้ว
เด็กก็หนาวแล้วไปคือ รู้สึกเนี่ยเลยเฮ้ยก่อนสิไปแข่ง น้องสายเยอะ
เมยเฮ้ย
เหมยบ่
รู้สึกตื่นเต้นที่เห็นจะเห็น
ไม่ได้สบายดีเลยค่ะ
ดำมากจ้ะ
เฮาเมยมากเลยตอนนี้นะบีได้ดำได้ไปก้อนนี่แล้วค่ะท่านผู้ชม
ไม่ค่อยจะจอด